สวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปรามวิชาภาษาไทย คำที่เป็นหนึ่งขาคำ
นาม
ตาม
มา
ให้
มา
ได้
มาก
มากที่สุด
ที่สุด โดย
โดยแบ่งเป็นสี่ประเภท
เพศ
คน
คน
ผู้หญิง ผู้
ผู้หญิง
ผู้หญิง ผู้ชาย พี่น้อง ย่า ปู่ ครู เพื่อน สัตว์ ไก่ แมวนก ลิง กบ เต่า ปู หนู เสือ
สิ่ง
สิ่งของ
ของ
ตุจับ
โทรทัศน์
กดครับ
ดิน
ติดต่อ ปากกา ลานก
สถานที่
สถาน
ที่
ที่
เขา
เขาค้อ
ค้อ ภูกระดึง
ภู กระดึง
กระบี่
กระบี่
บี
บี
ภูเก็ต
ภู
ภูเก็ต
ภูเก็ต
ระยอง
ระนอง
สวน
สวน ระดาว
ดาว
คำที่เป็นสอง
ค้นหา
พื้นฐาน
คำนาม
คำนาม
ใน
ใน
ตาราง
ตาราง
วงกลม
บนคม
ล้อมรอบ
ล้อมรอบแล้ว
นำ
นำ
มาแยก
มาเน
ชนิด
ชนิดให้ถูกต้อง
คำนาม
คำนาม
ทั่วไป
เพื่อไป
โรงแรม
รุน แรง
ตำ
ตำรวจ
รวจ
ตำรวจ บางราย
ม้าลาย สา
จางา
ศาลา รถ
รถ
ยนต์
ยนต์ ถนน
ถนน คำนาม
คำ นาม
ชี้เฉพาะ
ตี ตะคด
เฉพาะ
ตัดทด
เพาะ
ปอก
เพาะ ถนน
ขนน
เพช
เพชร
รเกษม
ตัดเตด
เสม
แถม
ยุโรป
รถโน
กรุง
กรุงเท
เทพ
พ
สวนสัตว์
สวน สัตว์
ดุ
บุ
สิต
จิต
ประ
ประเทศไทย
ไทย
อา
อาทิตย์
ทิตย์
สิ่ง
สิ่ง ที่
ได้
ได้ เรียนรู้ในวันนี้
ทบทวน
ทบทวน
คำนาม
คำนาม
ซึ่งใช้เรียก
เรียนได้เงียบ
คน
คน
สัตว์
จัด
พืช
พืช
สิ่งของ
สิ่งของ
และ
และ
สถานที่
สถานที่
ชนิด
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 ของคำนาม
ของ นำมา
มีสองชนิด
มีต่อชนิด
คำนามทั่วไป
คำนามพวนใน
ทั่ว
ทั่ว
ไป
ไป
คำนาม
คำนาม
ชี้
ที่
เฉพาะ
เฉพาะ
หน้าที่
หน้าที่ของคำนา
ของคำนาม นาม
ม
ใน
ในประโยค
ประโยค ทำหน้าที่
ทำหน้าที่
เป็นประธาน
เป็น สถานการณ์
ในประโยค
ในประโยค
ทำหน้าที่
ทำหน้าที่
เป็นกรรม
เป็น กรรม
ในประโยค
ในประโยค เด็กหญิงพรหมพรธนตูตามปสามเตเตเตเลขสี่ค่ะ สวัสดีค่ะ